สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียน วิธีฝึกทักษะการเล่น วันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของการเล่น และวิธีช่วยให้เด็กสมาธิสั้น สามารถเล่นอย่างสร้างสรรค์ และสนุกสนานร่วมกับเพื่อนได้ค่ะ เด็กสมาธิสั้นมักจะมีปัญหาเรื่องการเล่นกับเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ บางครั้งพวกเขาอาจไม่สามารถทำตามกฎของเกม มีปัญหาในการรอคิว หรือบางครั้งเล่นอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ ซึ่งอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนได้ ดังนั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีฝึกทักษะการเล่น เพื่อให้เด็กสามารถเล่นได้อย่างมีระเบียบ และพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ อย่างดีขึ้นค่ะ เทคนิคการฝึกทักษะการเล่น 1. สอนกติกาการเล่นให้ชัดเจน ก่อนเล่นเกมหรือทำกิจกรรม ควรอธิบายกฎให้เด็กเข้าใจชัดเจน เช่น เราจะผลัดกันเล่นคนละรอบนะคะ หรือใครถึงเส้นชัยก่อนคือผู้ชนะ 2. ฝึกให้เด็กเรียนรู้การรอคิว ใช้เกมที่ต้องผลัดกันเล่น เช่น บันไดงู หรือเกมกระดาน เพื่อช่วยให้เด็กฝึกทักษะการรอ และรู้จักรอให้ถึงตาของตัวเอง 3. ช่วยให้เด็กควบคุมอารมณ์ระหว่างเล่น สอนให้เด็กเข้าใจว่าแม้จะแพ้ก็ไม่เป็นไร และควรแสดงความยินดีกับเพื่อนที่ชนะ 4. แนะนำการเล่นเป็นกลุ่ม ส่งเสริมให้เด็กเล่นกับเพื่อนในกิจกรรมที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ เช่น เล่นบทบาทสมมุติ หรือกีฬาที่ต้องทำงานเป็นทีม 5. ชมเชยเมื่อเด็กเล่นอย่างเหมาะสม หากเด็กสามารถเล่นตามกฎและสนุกสนานร่วมกับเพื่อนได้ ควรให้คำชม เช่น ลูกเล่นได้ดีมากเลย ที่รู้จักรอคิว และแบ่งของเล่นให้เพื่อน
ณ บ้านของเด็กคนหนึ่ง
ลูกจ๋า ถ้าเราอยากเล่นของเล่นที่เพื่อนเล่นอยู่ เราควรทำยังไงดีคะ เราต้องรอคิวค่ะ หรือขอเพื่อนเล่นด้วยดีๆ ดีมากจ้ะ แล้วถ้าเพื่อนบอกว่าอยากเล่นก่อนล่ะ หนูก็จะรอให้เพื่อนเล่นเสร็จก่อนค่ะ หรือไปเล่นอย่างอื่นรอได้ค่ะ ใช่เลยลูก วิธีนี้จะช่วยให้ลูกมีเพื่อนเยอะขึ้นนะจ๊ะ
ทักษะการเล่นเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เด็กพัฒนาทักษะทางสังคม และเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกใช้กับลูกของคุณนะคะ แล้วดูว่าพวกเขาสนุกและมีความสุขกับการเล่นมากขึ้นหรือไม่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ